สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับสำหรับเรื่องราววันนี้ครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ไลน์ Application ครับคุณผู้ชมที่ใช้โทรศัพท์มือถือ และใช้ ไลน์ เป็นประจำอาจจะรู้สึกว่าในส่วนของ Android และในส่วนของ iOS ครับที่ใช้ ไลน์ ฮะมันก็คงเหมือนเหมือนกันมั้งแต่จริงๆแล้วเท็ดดี้จะบอกให้ครับเพราะว่ามันมีบางเรื่องที่มันไม่เหมือนกันอย่างที่สิ่งที่เท็ดดี้จะบอกให้คุณผู้ชมทราบตอนนี้ครับผมมีความแตกต่างระหว่างการใช้งานในส่วนของ Android และ iOS ซึ่งแต่ละฝั่งก็มีข้อดีแตกต่างกันไปครับสำหรับวันนี้ฮะเท็ดดี้จะเอาเรื่องหนึ่งครับที่ Android มีความได้เปรียบ iPhone อยู่ฮะในการใช้งาน ไลน์ Application ครับนั่นก็คือฮะคุณผู้ชมครับเช่นสมมุติว่า เราอ่ะจะต้องติดต่อกับใครคนหนึ่งเป็นประจำใช่ไหมครับซึ่งสมมุติว่าผมจะเป็นเจ้านี่แล้วฮะเจ้าเจ้าเท็ดดี้ Samsung Tab เอส เจ็ด นี้ละกันครับผมสมมุติผมจำเป็นต้องติดต่อกับเจ้านี่เป็นประจำครับผมเวลาเราจะใช้งานเราก็ต้องทำตาม step ใช่ไหมก็คือการเข้ามาในสู่ ไลน์ Application ก่อนครับผมจากนั้นก็เลือกแตะปั๊บใช่ไหมฮะแล้วหลังจากนั้นก็เลือกเอาว่าจะแชทหรอหรือว่าจะโทรก็เลือกเอาแบบนี้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมฮะจะแชทหรือจะโทรก็ต้องมาเลือกทีละ step แบบนี้แต่ในฝั่งของ Android ครับมีความได้เปรียบกับในส่วนของ iOS มากขึ้นก็คือในส่วนของการสร้างทางลัดครับผมซึ่งการสร้างทางลัดตรงนี้จะสร้างความสะดวกให้กับคนที่เราจำเป็นต้องติดต่อด้วยเป็นประจำอย่างมากเลยครับทั้งเรื่องการโทรและเรื่องการแชทครับเช่นผมต้องการติดต่อกับเจ้า Teddy Samsung เอส เจ็ด ตัวนี้เป็นประจำใช่ไหมครับผมเข้ามาสู่ในหน้าของการแชทเรียบร้อยแล้วฮะผมก็จะเข้ามาสู่ตรงนี้ฮะคุณผู้ชมครับผมผมจะเข้ามาตั้งค่าฮะโดยการแตะเข้าไปที่ขีดสามขีดมุมขวาด้านบนตรงนี้ครับพอแตะเข้าไปแล้วครับผมจะมาเลือกที่คำว่าการตั้งค่าอื่นๆที่อยู่แถวล่างสุดตรงนี้ครับพอแตะเข้าไปที่การการตั้งค่าอื่นๆแล้วนะครับคุณผู้ชมจะพบว่ามันมีเมนูให้เลือกอยู่สองเมนูที่เกี่ยวกับเรื่องการใช้งานตรงนี้นั่นก็คือตรงนี้ครับผมคือการสร้างทางลัดห้องแชทและการสร้างทางลัดสำหรับการโทรตรงนี้ฮะคุณผู้ชมครับมันเจ๋งยังไงมันเจ๋งตรงที่ว่าเมื่อเราแตะเข้าไปที่การสร้างทางลัดห้องแชทป๊าบเข้าไปนะครับผมเขาก็จะขึ้นไอคอนมาเลยเป็นหน้าเป็นชื่อแบบนี้ให้เลยซึ่งเราก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับเราแค่มาแตะเพิ่มตรงนี้เองครับเราแตะเพิ่มโชว์เข้าไปฮะเราก็กลับมาดูในส่วนของหน้าจอหลักของเราฮะเราก็จะพบว่านี่ครับคุณผู้ชมฮะเจ้าเท็ดดี้อยู่ตรงนี้เรียบร้อยครับนี่เป็นส่วนของการแชทใช่ไหมพอเรากลับมาที่ไลน์อีกครั้งหนึ่งครับเรามาสร้างทางลัดสำหรับการโทรอีกทีหนึ่งครับผมการโทรตรงนี้นะเมื่อกี้แชทแล้วนะสร้างทางลัดสำหรับการโทรครับและเราก็แตะเพิ่มขึ้นไปเลยฮะคุณผู้ชมครับกลับมาสู่หน้าหลักอีกครั้งหนึ่งฮะคุณผู้ชมก็จะพบว่า มันมีเครื่องหมายไอคอนสองอันเกิดขึ้นก็คืออันนึงสำหรับการแชทอันนึงสำหรับการโทรฮะเอ้าแล้วจะแยกยังไงอ่ะในเมื่อมันเป็นรูปเดียวกันแบบนี้เลยฮะคุณผู้ชมสังเกตนิดนึงนะครับในส่วนของการแชทนะฮะคุณผู้ชมจะพบว่ามันเป็นลักษณะของเจ้าตัวไอคอนข้อความขึ้นมาฮะตัวขาวๆเนี่ยแหละครับแต่ในส่วนสำหรับการโทรก็จะขึ้นเครื่องหมายของโทรศัพท์ตรงนี้ไงฮะให้เราได้แยกใช้ว่าเฮ้ยจะแชทหรือจะโทรครับซึ่งเวลาที่เราต้องการจะแชทฮะเราก็แค่แตะไปที่การแชททีเดียวก็เข้าสู่หน้าการแชททันทีเลยครับและเมื่อไหร่ที่เราต้องการจะโทรเราก็แตะไปส่วนหน้าหน้าจอของการโทรก็จะเข้าสู่การโทรทันทีฮะเรากดโทรออกอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะแตะปั๊บนะฮะแล้วกดโทรออกครับผม ชมครับเราก็สามารถจะติดต่อคนสำคัญของเราได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับในขณะที่ เมื่อเรามาดูในส่วนของ iPhone เราจะพบว่าเมื่อเราเข้ามาสู่การตั้งค่าอื่นๆในส่วนตรงนี้แล้วนะครับเราจะพบว่ามันไม่มีไอ้เมนูส่วนนี้ให้กับเราฮะคุณผู้ชมครับผมคุณผู้ชมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้แหละไม่มีหน้าไม่มีตัวเลือกตัวนี้ให้กับเราครับซึ่งเป็นเรื่องได้เปรียบมากๆเลยในส่วนของ Android ครับและสำหรับใครที่ทำแล้วไม่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ครับให้ย้อนกลับไปดูโทรศัพท์มือถือของเราครับว่าเรามีการตั้งค่าในส่วนของหน้าจอหลักหน้าจอล็อกการแสดงผลตรงนี้หรือเปล่านะฮะตัวอย่างตรงนี้คือโทรศัพท์มือถือ Oppo Reno ห้า ครับผมมันจะมีในส่วนของการล็อกหน้าจอฮะในส่วนของการล็อกหน้าจอหลักตรงนี้ครับผมซึ่งโทรศัพท์มือถือ Android ส่วนใหญ่ก็จะมีในส่วนของการล็อกหน้าจอฮะหากใครเปิดอ่าใครเปิดฟังก์ชันการล็อกหน้าจอไว้ครับผมเจ้าไอคอนตัวนี้อาจจะไม่โผล่ขึ้นมาก็ได้ทุกครั้งที่ดูก็กลับมาปิดการล็อกหน้าจอหลักก่อนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับและสำหรับวันนี้ฮะขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับสวัสดีครับ